ถ้าเราเริ่มเข้าถูกดึงเข้าไปในวงสนทนาที่เป็นเรื่อง business โดยที่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำไม่ใช่เข้าไปถามเรื่องเกี่ยวกับ HR นะ ยิ่งเป็นสัญญาณที่ดี
อา
ว่าเขาอยากให้เราได้ข้อมูล และ
เราถูก engage เข้าไปในนั้นละในวงนั้น
engage เข้าไปละว่าเป็นหนึ่งในคนที่ควรจะรับรู้เรื่องพวกนี้นะ
ครับ ครับ อะไรคือตัวชี้วัดครับว่าวันเนี้ยเรา ready แล้วเราแบบพร้อมที่จะเป็น HRBP แล้วครับ
ผมว่าเมื่อไหร่นะที่บทสนทนาของเรา
ครับ
กับ partner ของเรานะเป็นในลักษณะที่ ถูกบอกน้อยลงถูกถามมากขึ้น เมื่อนั้นเนี่ยเริ่ม move ไปในทิศทางที่เป็น partnership ละ
อาครับ
แทนที่จะบอกว่าเฮ้ยต้นไปทำอันนี้ให้พี่หน่อยเขาเริ่มบอกเฮ้ยต้นเรื่องนี้พี่ควรจะทำอะไร
อ๋ออันที่หนึ่งเริ่มจากประโยคบอกเล่าเริ่มเป็นประโยคคำถามถามแล้วเออโอเค
เริ่มเป็นประโยคคำถามเอ๊ะถ้าเราเริ่มเห็นเอ๊ะเราเริ่มได้รับประโยคคำถามว่าถามความเห็นนะไม่ได้ถามว่าอันนี้คืออะไรนะ
ครับ <chuckles>
เมื่อนั้นเนี่ยนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่ดีสัญญาณที่ดีนะฮะอีกสัญญาณหนึ่งก็คือถ้าเราเริ่มเข้าถูกดึงเข้าไปในวงสนทนาที่เป็นเรื่อง
ครับ สัญญาณหนึ่ง ครับ
business มากขึ้นโดยที่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำไม่ใช่เข้าไปถามเรื่องเกี่ยวกับ HR นะยิ่งเป็นสัญญาณที่ดี
อา
ว่าเขาอยากให้เราได้ข้อมูล และ
เราถูก engage เข้าไปในนั้นละในวงนั้น
engage เข้าไปละว่าเป็นหนึ่งในคนที่ควรจะรับรู้เรื่องพวกนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคำถามให้เราช่วยคิดแล้วก็สุดท้ายนะถ้าเกิดว่าแผนงานของเราเนี่ย
ครับ
ได้รับแผนงานมาเป็นนี่คือโจทย์ของธุรกิจ
อาครับ
แล้วเราเป็นคนรับผิดชอบโจทย์ของเรื่องคน
ครับ
อันนั้นคือ you are เป็น business partner ที่แท้จริง
โอเค ได้แผนธุรกิจมาคุณไป initiative ต่อสิว่าโอเคจะต้องยังไงต่อ
ถูกต้อง
โอ้แสดงว่าแบบ trust level นี่สูงอะนะครับพี่ต้นคือแบบว่าโอเคคุณแบบให้พื้นที่ของเราในการที่จะได้ไป
Trust ใช่ครับ
initiative สิ่งนี้ให้เกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่ทุกวันนี้ผมก็ยังโดนสั่งบ้างนะดังนั้น
<laughs>
<laughs> อย่าคิดว่ามันจะ perfect นะฮะ
ครับ
ก็มีบ้างบางทีก็เรื่องนี้สำคัญช่วยทำให้พี่หน่อยมันก็มีบ้าง
อา mandate ลงมาเลยก็มีเหมือนกัน
mandate ก็มีนะฮะแต่ว่าขอให้ดูไอ้สัดส่วนของการที่เราเริ่มได้รับโจทย์ธุรกิจกว้างๆมากขึ้น
ครับ ได้ไป engage ในบาง meeting ที่เป็น meeting ที่สำคัญขององค์กรมากขึ้นได้ไปรับฟังเรื่องบางเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับสายงาน HR แต่เป็นเรื่องของ business ภาพรวมมากขึ้นก็เป็นตัวชี้วัด
ใช่
โอ้วันนี้ผมว่า ผมในฐานะผู้สัมภาษณ์พี่ต้นเนี่ยเรายังได้ความรู้มุมมองดีๆมากมายเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับที่มาสละ
ด้วยความยินดีครับ
เวลาให้ความรู้กับพวกเราในครั้งนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณบีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ต้นครับ